สวัสดีครับที่นี่ BJP Electric Bike Japan ครับ เจอกับกอล์ฟอีกแล้วนะครับ รีวิวสินค้าก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับ อ่า มาดูกัน Yamaha Part นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ใช้งานได้ทั้งหมด สาม ระบบมาเริ่มกันเลยนะครับ หนึ่ง สามารถปั่นจักรยานเป็นธรรมดานะครับ อันนี้จะใส่เป็นเกียร์สามอยู่เพราะว่าหนักนะครับ ลูกค้าครับ ลูกค้าดูจากตรงนี้นะครับ เกียร์เปลี่ยนยังไงนะครับ เกียร์เปลี่ยนตรงนี้ครับ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เวลาเข้าให้กดลง พอเวลาถอนเกียร์ให้ดันเข้าแบบนี้นั่นเองนะครับผมอ่าอันนี้คือในมุมจักรยานธรรมดานะครับ ต่อไปเป็นระบบไฟฟ้า ระบบไฟฟ้านะครับ เพียงแค่เปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บ พอเวลาลูกค้าเปิดสวิตช์กุญแจเสร็จ ระบบเนี่ยจะกลายเป็น two in one ต้องบอกว่า two in one นะครับ แต่ว่าคันนี้มัน three in one นะครับ แต่พอเราเปิดระบบฟังดีๆนะ พอเวลาเปิดระบบเนี่ยจะเป็นระบบปั่นไฟฟ้าก็ได้ หรือว่าบิดคันเร่งก็ได้นะครับ อ่ะ บิดคันเร่งก่อนเลย อันนี้จะเบาที่สุดเลย ให้บิดให้ตายยังไงก็ได้เท่านี้จริงๆ เพราะว่าถ้าเกียร์ไม่เปลี่ยน ข้อดีของเขาคือเวลาให้ผู้สูงอายุหรือว่าคนแก่ใช้ หรือว่าอยากจะกำหนดความเร็ว ไม่ให้ลูกไม่ให้หลานนะครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยไม่ให้เร็วเนี่ยสามารถใส่เกียร์ตรงนี้ได้เลย บิดให้ตายก็ไม่วิ่ง แต่ถ้าเป็นเกียร์สองเกียร์สามก็จะแรงขึ้นอ่ะดูเกียร์สาม เห็นไหมครับ ความต่างนะครับ อันนี้คืออตัวบิดคันเร่งนะครับ ต่อมามาปั่นระบบไฟฟ้ากันบ้างนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจค้างไว้แบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าก็จะติดแบบนี้นะครับ พอเวลาปั่นระบบไฟฟ้านะครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวไมค์ไปใกล้ๆ อันนี้จะเป็นระบบปั่นไฟฟ้านะครับ หรือว่าระบบพาร์ทนั่นเองนะครับ มานะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วส่วนในเรื่องของระบบไฟฟ้านะครับ ต่อมาเรื่องของการชาร์จแบตนะครับ เวลาชาร์จแบตนะครับ สามารถชาร์จที่ตัวรถก็ได้ หรือชาร์จนอกตัวรถก็ได้ แต่ผมจะทำแบบชาร์จนอกตัวรถให้ดูหนึ่งนะครับ ลูกค้าจิ้ม จิ้ม ดันนะครับ ถ้าดันเลยอย่างเงี้ยมันไม่ไปต้องกดลงก่อนนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์บอกต้องสไลด์มันก่อนกดลง ดันดึงกุญแจออก กุญแจก็เป็นแบรนด์ Yamaha นะครับ อ่านะครับ เวลาเสียบนะครับ บิดนะครับ ดึงออก ชาร์จแบตนะครับ ควรเสียบชาร์จที่ตัวแจ็คก่อน แล้วค่อยเสียบชาร์จไฟบ้าน ชาร์จจะเป็นสีแดงเต็มจะเป็นสีเขียวนะครับ ก็จะบอกแบบนี้ทุกคลิป เน้นย้ำเลยว่าให้เสียบแจ็คชาร์จก่อนนะครับ พอเวลาใส่นะครับ ก็ สี่สิบห้า นะครับ เท่านี้เองครับ อันนี้คือในมุมที่เอามาชาร์จแบตนะครับ แล้วก็พอเวลาจะบรรทุกของหนักหรือว่าจอดรถนะครับ สามารถที่จะบิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ไว้ล็อกคอได้ด้วยนะครับ พอเวลาปลดก็ปลดเพียงเท่านี้นะครับผมเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวทำการจัดส่งให้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ